อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์ เกียวอุปเสโน ปริยัติธรรม เก้าประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร ท่านมีนามเดิมว่าเกี่ยวโชคชัย เกิดที่ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้รับฉายาว่าอุปเสโน ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สอบได้ปริยัติธรรม เก้าประโยค ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จ ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับ องค์ขวาสุดคือสมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ขณะนั้นเป็นพระพรหมคุณาภรณ์ ส่วนองค์ตรงกลางคือสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ ขณะนั้นเป็นพระธรรมธีรราชมหามุนี องค์ซ้ายสุดคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทโต ขณะนั้นเป็นพระราชวรมุนีนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ศูนย์แปดจุดสี่หนึ่ง น ที่โรงพยาบาลสมิติเวช สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบสี่ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ